สวัสดีครับ มโนกนักเล่าข่าวครับ ก็ มีเรื่องมาเล่าอีกแล้ว เรื่องนี้ไม่เล่าไม่ได้ครับ เพราะว่าผมเพิ่งได้ข่าวอัปเดตมาหมาดๆนะฮะ หมาดๆเยอุ่นๆเนี่ยอยู่ในมือผมเนี่ย มีเอกสารของ องค์การนิสิตนักศึกษาครับเก้าสถาบันครับ เขาออกแถลงข่าวนะ ออกแถลงข่าวถึงศาลรัฐธรรมนูญไทยเนี่ยนะครับ นะครับ หลังการวินิจฉัย นะครับ เรื่องหาเสียงแก้กฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย นะครับ เห็นว่าเป็นการ ใช้สิทธิ์ หรือเสรีภาพ เพื่อล้มล้างการปกครอง หรือเปล่า นะครับนักศึกษาเก้าสถาบันเขาก็ออกออกแถลงการมาฮะ เป็นที่เป็นที่รู้โดยทั่วไปนะว่าศาลเขาตัดสินยังไงวินิจฉัยยังไงนะไอเพจเนี่ยที่ผมไปค้นมาเนี่ยเพจอย่างเป็นทางการขององค์การบริหาร สโมสรนักศึกษา นิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยเผยแพร่แถลงการณ์ฮะเขาเผยแพร่นะ แถลงการณ์ <coughs> ของเครือข่ายองค์การ นิสิตนักศึกษาครับฝ่ายบริหารเนี่ยเก้าสถาบันเก้ามหาวิทยาลัยเนี่ยนะ ก็มีเก้ามหาลัย หนึ่ง แถลงการร่วมกันนะหนึ่งคือ องค์การนักศึกษามหาลัยธรรมศาสตร์นะครับ นะครับสอง องค์การนักศึกษามหาลัยขอนแก่น สาม องค์กรบริหาร องค์การนิสิตมหาวิทยาลัย เกษตรศาสตร์บางเขนนะฮะเกษตรศาสตร์นะฮะครับสี่สโมสรนักศึกษามหาลัยเชียงใหม่นะครับ ห้าองค์การนักศึกษามหาลัยวลัยลักษณ์ หก องค์การนิสิตมหาลัยนเรศวร เจ็ดองค์การบริหารสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับแปดองค์การ องค์การนิสิตมหาลัยบุรพาครับ เก้า องค์การนิสิตมหาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะทางเก้าสถาบันเนี่ยเขาก็มีแถลงการร่วมกัน นะครับแถลงการร่วมกัน แถลงการว่านะครับอาจะเก็บมาเล่าเพื่อนฟัง แถลงการร่วมนะ มีใจความว่าการที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าการเสนอให้แก้กฎหมายเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญา เพื่อยกเลิกหรือ นะครับหรือ แก้ไข กฎหมาย อาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยเป็นการใช้สิทธิ์หรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครอง ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนะครับ พวกเรา ในฐานะนิสิตนักศึกษานะครับ ก็ขอส่งเสียงเรียกร้อง ถึงผู้มีอำนาจ ในทางการเมืองนะครับ ให้ตระหนัก ถึงอนาคต ของประเทศชาติ พวกเราเนี่ย เก้าองค์กรเนี่ยพวกเราเนี่ย ต่างสิ้นหวัง กับทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านกระทำ ย่ำยี ต่อหลักการ วิชาการ อันเป็นพื้นฐานนะครับ ที่ท่านร่ำเรียนมาเนี่ย มัน มันแบบว่าเพื่อรับใช้ประชาชนเนี่ยหรือ แม้แต่ศีลธรรม ที่ถูกต้อง ท่านเนี่ย ใช้อำนาจยึดถือใช้อำนาจเนี่ยนะ ท่านนี่มีอำนาจอย่างจีรังยั่งยืนหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ฮะเขาก็เขียนแบบเขียนแบบภาษามันไม่ใช่ภาษาราชการนะเป็นภาษาเขียนนะเอาง่ายว่านักศึกษาเขาก็พยายามอธิบายว่าพวกท่านนี่ใช้อำนาจ อย่างแม่งมั่วตัวแหละอืม แล้วท่านรู้ไหมอำนาจที่ท่านใช้นี่มันไม่จีรังยั่งยืนเลยอืมบอกให้ ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเนี่ยนะ ท่านหรือท่านจะห้ามดอกไม้ที่ผลิบานเออท่านห้ามได้เหรอ ท่านห้าม ดอกไม้ที่ผลิบานไม่ได้ เออ ประมาณนั้นนะฮะ ท่านจะหยุด การเปลี่ยนแปลง ได้หรือ อะไรประมาณนี้เขาเขียนภาษาแบบ ภาษาพูดเนี่ยนักศึกษาเก้าเก้าสถาบันเนี่ยนะ เออองค์กรนักศึกษาเก้าสถาบันเนี่ยผมก็เลยเก็บมาเล่าเนี่ยมันมาดเลยเนี่ยเป็นเอกสาร ที่ออกมา คือเอาง่ายว่าความรู้สึกของนักศึกษาผมรู้นะเหมือนประชาชนเหมือนผมเหมือนเหมือนท่านเหมือนคุณเนี่ย มันไม่ make sense มันไม่เข้าท่านะเพราะว่า ศาลเนี่ยเป็นองค์กรอิสระที่ตั้งมาถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าผิดก็ขออภัย องค์กร อิสระที่ตั้งมาโดย อำนาจ อำนาจคสช.คณะปฏิวัติคณะยึดอำนาจมานะเขาก็ตั้งองค์กรนี้มาเป็นองค์กรอิสระเขาเรียกว่าศาลรัฐธรรมนูญคืออีกศาลหนึ่งคือมันไม่เกี่ยวกับศาลยุติธรรมศาลฎีกาศาลอุทธรณ์ศาลนู่นนี่นั่นอันนี้เป็น เขาเรียกองค์กรอิสระไง แล้วเหนือเหนือกว่าศาลอื่นด้วย เออแล้วคำวินิจฉัยนี่ผูกพันผูกพันกับทุกองค์กรโอ้โหสุดๆเลยอำนาจโอ้โห เออผมได้อ่านแถลงการจบแล้ว ผมก็ มีความรู้สึกนะ ปวดตับเหมือนกัน อยากไปฉีกตำรากฎหมายทิ้งให้หมดเลย ทิ้งให้หมดเลย กฎหมายเนี่ยมันไม่มีความหมายจริงๆนะว่าสสนี่มีหน้าที่แก้ แก้กฎหมายหรือ ร่างกฎหมายได้ เออ อย่างเห็นไหม กฎหมายที่เสนอไปในสภาเรื่องโซลาก้าวหน้าเห็นไหม เออ ที่ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งโซลาก้าวหน้าเนี่ย เพราะว่า มันทำให้ เกษตรกรนี่ลืมตาอ้าปากได้ ไอ้พวกโลกสวยเนี่ยมึงอย่ามาด่ากู เอ้ย มึงจะสนับสนุนให้คนต้มเหล้าขาย คนกินเหล้าเหรอ ผมอ่ะไม่กินเหล้า เออ ผมไม่กินเหล้า เพราะฉะนั้นเนี่ย มึงคิดบวก มันเป็นการสนับสนุนสินค้าการเกษตรเนี่ย อย่างอ้อย อย่างน้ำตาล อย่างข้าวเนี่ย แทนที่จะขายกิโลละยี่สิบบาท ยี่สิบห้าบาทเนี่ย กลับมาแปรรูปเป็นเหล้าเนี่ย เป็นสาโทหรือเป็นไวน์เนี่ยนะครับ เป็นเหล้าพื้นบ้านเนี่ย เออ เหล้าทุกๆยี่ห้อที่ว่าประชาชนเขาผลิตมาตอนนี้มียี่ห้อดังๆ ไม่อยากเอ่ยนามเดี๋ยวหาว่าโฆษณาเดี๋ยวเดี๋ยวผิดกฎหมายอีก อืม มันเป็น <coughs> การสร้างงานสร้างรายได้สร้างเงินนะครับ ให้พืชผลการเกษตรเนี่ย มีราคา ราคาดีแล้วเอามาแปรรูปเนี่ย พูดจนปากฉีกแล้วพูดบ่อยเรื่องนี้ เออ ผมเห็นด้วย นี่คือหน้าที่ของสสฮะ เสนอกฎหมายนู่นนี่นั่นได้ใช่ไหม เออ มันเป็นหน้าที่เขา แล้วคุณน่ะ ตุลาการพิวัตรน่ะ อืม มาก้าวก่ายเขาเนี่ย ผมก็โอ้โห ไม่อยากพูด เดี๋ยวแม่มาฟ้องกูอีก เออ เอาง่ายว่า วิจารณ์โดยสุจริตใจ โดยความเป็นจริง ไม่ผิดครับ ไม่ผิด ไม่ได้ด่าหยาบคาย ไม่ได้นู่นนี่นี่นะฮะ ก็ออกบ้านใส่เม็ด เข้าบ้านอาบน้ำสระผมครับ คิดดีทำดีครับ ดูแลตัวเองและครอบครัว นะครับ เป็นคนดีของสังคมของประเทศนี้ แล้วก็อย่าเพิ่งตายห่าก่อน นะ รอดูการเปลี่ยนแปลงแล้วกัน เดี๋ยวยุบพรรค ล้านเปอร์เซ็นต์ยุบแน่นอน นักร้องแม่งไปร้องหมดแล้วนะครับ ยุบแล้วก็ตัดสิทธิ์ทางการเมือง สี่สิบสี่ สส ก้าวไกลก็หมดสิทธิ์ หมดชีวิตทางการเมือง แต่ผมบอกนะ นกมีขนคนมีเพื่อน ผมมีเพื่อนเยอะอยู่ก้าวไกลเนี่ยเยอะมากเลย ถ้า โอ้โห ถ้าเอ่ยชื่อทุกคนรู้จักหมดน่ะ มันตั้งไว้แล้ว เจเนเรชั่น สาม ผู้สืบทอดอุดมการณ์นะครับ มีแล้ว เออ มึงล้มพวกนี้ คนอื่นก็ขึ้นมา เออ ล้มพิธา พิธาโดนตัดสิทธิ์นะ ไม่ได้เล่น ชั่วชีวิต ก็ว่าไปอย่างคุณช่อฮะ ไม่ให้เล่นการเมืองชั่วชีวิตใช่ไหม เออ นั่นแหละ เจนสามก็มา เออ เจนสามก็มา คุณไอติม เห็นไหม คุณแบงค์นี่เห็นไหม เออ เออ มี รุ่นสาม เดี๋ยวถ้ารุ่นสามโดน รุ่นสี่มาอีก เออ ยิ่งตียิ่งดังฮะ กระท้อนยิ่งทุบยิ่งหวาน นี่ผมไม่ได้หาเสียงช่วยนะ คือผมพูดตามความรู้สึกของประชาชนนะฮะ ใคร ที่คิด คิดผิดนะผมว่าคิดใหม่ได้นะเออยิ่งทำอย่างเงี้ยยิ่งสร้างคะแนนเสียงเขาเนี่ยสมัยหน้าแพง จะบอกให้คะแนนเสียงถล่มทลายเป็นรัฐบาลพรรคเดียว เออ แล้วพวก ไดโนเสาร์ก็จะออกมาอีกเอ้ยเผด็จการรัฐสภาไว้ไม่ได้เว้ยยึดอำนาจจบข่าวไทยรัฐปวดตับ โอ้ยครับสวัสดีครับ พูดมากเจ็บคอครับมโนกนักเล่าข่าวครับ อยากให้คอมเมนต์หน่อยแล้วกัน ทายว่าไม่มีคนพูดนิ่งสนิท ตามสบายครับเดี๋ยว